นะครับ อันนี้เป็นมื้อนี้เป็นการซ้อมนะครับ การซ้อมเรื่องเงินเต็มผ้าบ่ทอปัญญาเต็มพุงนะครับ งานบ่มีเวลาได้ซ้อมอยู่บ้านพี่น้อง ได้มาซ้อมหลังเวทีนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ศิลปินทุกคนนะครับ เอาใจนะครับ อดหลับอดนอนลำสอดแจ้งนะครับ ยามเว็นก็ต้องขับรถตะล่อนตะล่อนไปเทื่อละ 100 200 300 กิโล ค่ำมาก็ต้องมาซ้อมหลังเวที โอ้ สู้อีหลีพี่น้อง นี่แหละคือชีวิตของหมอลำ พี่น้อง ก็สิได้ว่าถึงจุดนี้บ่แม่นธรรมดานะครับ จั่งใดก็ให้พี่น้องซอยเป็นกำลังใจให้เด้อ กับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะครับ อันนี้ต้าวหยองนะครับ นะครับ ต้าวหยองนะครับ พี่น้องเบิ่งแล้ว เบิ่งเวอร์ชัน 1 วันนี้มาเวอร์ชัน 2 เวอร์ชัน 3 พี่น้องมีศิลปิน โอเคครับ